เอา โอ้พี่น้องจ๋า แกะออกมาแล้วว่ามันเป็นปูนนะเบิ่งพี่พ่อใหญ่เสิร์ชเอามีดแทะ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 
มันได้กินได้บ่มันได้กินบ่นี่ติ
ว่าเขาเฮ็ดจังได บัดเลยมาอ่านในนี่เขาบอกให้เอาไม้ เจาะ มันจะเป็นเหมือนปูนเลยพี่น้องจ้าที่เฮ็ดจังไดผู้ใดเคยกินเฮ็ดจังซี่บ่
อืม
<laughs> เนี่ย
คนบ่เคยเฮ็ด
หลอดแล้วหลอดจะเสียเขาบอกให้เจาะให้ใส่เข้าไปสองหลอด แสดงว่าเราต้องเจาะ เติมอีกหลอดหนึ่งเป็นสองเสร็จแล้วก็เติมน้ำตามหูหลอดเนี่ยแหละคิดว่า บ่รู้เด้อพี่น้องจ้า เบิ่งเล่าละมาแต่ฟังนครพนม กลางสิไปลาวนะพี่น้องจ้าเพิ่น
เขาใส่น้ำบ่
มันเป็นของฝาก
น้ำหยอดลงมือจักหน่อยเพียง
บ่เขาให้เจาะแล้วค่อยเติมน้ำสองขวด
มันก็สิบ่ขี้ฝุ่นลงไปเด้อ
เอากระเป๋าเรื่อยๆดอกฝุ่นก็คงสิบ่แม่นฝุ่นที่มันกี่หายเสียหายหยังดอก
โอ้ยปูนคักๆเด่นนี่ขี้ปูนคักๆเด่นนี่ บ่เสียหายหยังจังได
ปูนก็มันก็บ่เสียหรอกเป่าเรื่อยๆ
โอ้ยอยากคนนี้เลยต้อง
เบิ่ง เฮ็ดจังได
ฟันเอาจังซี่แหละมีดฟันเอาแหละ จักแกงไหนเนาะแกบ่เป็นไหม
มันแม่นบ่ล่ะ เขาคือเขียนนะว่าเปิดฝาออกเว้าปันว่าฝา
โอ้บ่
ปิดโอ่งน้ำไว้
ว่าโอ่งน้ำนี่ง่ายๆติ
เป็นปูนอัดไว้อยู่
อืม
เฮาก็ละว่ามันเฮ็ดบ่รู้เด้อบ่เคยกินบัดนี้ขี้ปูนมันสิบ่เข้าไปข้างในบ่แม่นบ่ล่ะ
มันมีฟองน้ำประกันอยู่เฮ็ดอยู่เนี่ยแต่ว่าตีแต่ว่ามัน
เอาบ่รู้ดอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้มันกินยากจังซี่บ่ซื้อดอก
ง่ายสิบ่ซื้อแล้วบัดนี้
แต่มันจะเบิ่งมันสิแซ่บส่ำใดคันแซ่บก็ว่าบ่ได้ล่ะ คนบ่รู้จักวิธีเนาะเดี๋ยวสิระเบิดดอก
เดี๋ยวมันเป็นนุ่มๆเนี่ยข้างล่าง
มันสิป่งใส่หน้าบ่ล่ะมันอัด
มันเป็นนุ่มๆมันเป็นปูนเป็นหยังของมันล่ะ
มันค่อยเอาปูนออก เขาโบกปูนเลยพี่น้องบ่แม่น
อืม
ดินอหยังธรรมดาเลยเป็นปูน
ปูนเนี่ยนี่
บัดเขียนวิธีเปิดนะเปิดฝาออกเอาหลอดไม้เจาะเข้าไปพะนะไหนหลอดไม้พี่เสิร์ชเบิ่ง
ปูนเลย
เอาหลอดไม้มา
นี่หลอดไม้
เอามาสองอัน
นี่
เขาให้มาสองอันเขาให้มา
เปิดฝาออกแล้วหลอดไม้ทิ่มลงไปติ
เขาเอามา
แกะฝาออก
เขาเอาไม้อัน
เอาคือง่ายๆติ
เจาะ เขาเอาไม้มาให้ละสองอัน บัดนี้ฝามันปิดอยู่จังสี่เนาะ ฝาผ่า <laughs> เปิดฝาออก เอาไม้หลอดเจาะแล้วว่ามันเปิดฝามามันสิมีแต่หินโอ้แย่อยู่
กินเลยติ
แต่ว่าหาวิธีเปิดหินออกกับว่าได้ไหมเถอะ อันปูนเนี่ย
ปูนก็คักเด้นี่
ใครที่ไปรู้ว่าเอ็ดจังซี่เนาะใครบ่รู้พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวมันออกมาแบบใดสิ ถ่ายต่ออีกจังหน่อยอันนี้หยุดก่อน นี่สิเป็นจังใดเด้อบัดนี้
มันเป็นยังไงอีกมันติมันสิเป็นต้องตำ
เอา
เอาวันนี้สิเอาออกเบิ่งเด้อบัดนี้
เบิ่ง เอามีดกระเทาะเอาจน
ทอจนว่าปูนคักๆเด้เนาะคือจังเว้าง่ายๆมันบ่แม่นเด้บัดนี้มันมีปูน มีพลาสติก
เอาอย่าไปเอามือแย่มันติทะลุก็ไปใส่
มันมีพลาสติกอยู่กันปูนอีกอันนึงนี่
โอ้
ปูนคักๆเด้ บักหนาเตอเลยนี่ นี่บ่ทันออกเบิดเดี๋ยวเด้ค่อยๆเก็บออก
ตะแคงออก จับถุงมาใส่ขวานะเอาถุงออกใส่ขวา เขาก็ว่าเปิดฝาออกเอานั่น
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
จิ้มโอ้ยเปิดฝาออกเอาหลอดจิ้มมันบ่แม่น บ่หาแต่หลอดจิ้มถุงอย่าจับข้างเดียวพี่จับสองข้างขึ้นนะถุง
มันมีนั่นที่ดอกมันมีขี่กัน
โอ้ยมันสิบ่พอ
มีแนวกันอยู่
เป็นจังไดโอ้ขี้ปูนมันสิบ่ลงน้ำ คนปูนกัดทองใส่ <laughs> โอ้มีเฟี้ยงบ่โอ้เบิ่ง
มีแจบมีแจบ
โอ้เขาเติมน้ำให้แกบมันลอยขึ้นแล้วว่ามันจังได
นะ เออเติมน้ำออกฟ้าออก
ย่ามเอาปูนออกนี่
นี่แหละ ขี่ปูนออกก่อน
แต่ยุ้มออกทั้งถุงนั่นล่ะปูนไอ้แกบนะดูว่านี่นะนี่นะเจ้าเยอะดึงแต่
เออ
โอ้
เอาบาด
เป็นไงนี่ก็พ่อเป็นไงนี่เบิ่งปูนด้านข้างเมื่อกี้ตนเห็นอยู่ก่อนหนึ่งตรงนี้นะ
นี่เห็นบ่
เนี่ยนะหมดเลย
นี่ไปเจ็บบอกให้คักเนี่ยแท้
พี่ยับทิ้งหมดด้วยเอาแกบไปใส่ต้นไม้
เบิ่ง
น่าจะดีนะมัน แกบเอาไปใส่ต้นไม้
เอาเติมน้ำลงไปได้บ่นี่เติมน้ำมาเติม
เติมน้ำให้ ไอ้โน่นข้างหลัง ให้แกบมันลอย พี่เอาแกบใส่ถังอันนั้นไว้ใส่ถ้วยอะไรก็ได้ต้นจะเอาไปใส่ปุ๋ยโอ้เป็นปุ๋ย ใส่ต้นไม้เหรอวะ เขาบอกใส่2 ขวดก็บอกว่าขวดขนาดไหนแต่แม่พี่น้อง
โอ้ยใส่เติมให้มันเต็มนี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าก็กินไปเติมไปเรื่อยๆ
ทิ่มหลอดลงไปติ
จนกว่า รสจะจืดจาง
แต่ว่าหลอดอันนี้มันจะเป็นไอ้
ไทยเขาบอกเอาแกบออกดอกเขาเติมน้ำไปซื้อๆเรามันอยู่ใต้แกบมันแต่ละพี่
เจ็บบ่ออก
สองหลอดไปเลยเด้มันยังค่อยเป็นอากาศ
เอาต้องล้างก่อนแล้วอันนี้หลอดหนึ่งมันถือปูนกันหมดเลย ถือปูนเติมน้ำลงไป เอา น่ะ
เติมให้มันจืดจางโอ้ให้อากาศมันออก
ไม่ได้บัดนี้
นิ่ง โอ้มาได้
เอาออกข้างนอกนี่เนาะมันเคียง
เพียงเห็นยังย่ำเจ้าอยากหิวไปให้ไปหน้าเจ้าก็หิวไปตัว
เอาบัดนี้
อากาศมันออก
เราเรียกว่าเพื่อนเราเล่าสิ
โมเมนต์เขาเอิ่นอีหยังก็
เราให้
ไม่รู้เหล่าหรอกอย่าว่าเหล่าแต่มันว่าดี เอิ้นหยังก็บ่รู้ไอ เอิ้นหยังเหมือนญี่ปุ่นนะพี่ญี่ปุ่นเอิ้นหยังก็ตอนที่เรากินนะ
โอซาเก
พี่ ญี่ปุ่นนะสาเกเต
อืม
มันรสชาติเหมือนสาเกไหม
เหมือนสาเกเลย
เลย
อืม
มันสาเกญี่ปุ่นเลยเต
อืม
พี่น้องเป็นไงเสือเราเคยไปอยู่ญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเรากินสาเกญี่ปุ่นเราเลย
แต่มันออกหวานๆหน่อยเนี่ยสน
ว่า แต่ว่า สาเกญี่ปุ่นก็มีหลายรสเหมือนกันนะรสแบบ
ซิมเบิ่ง
คนกินหวานกินแห้ง
มันออกหวานๆเนี่ย
เดี๋ยวสิซิมเบิ่งเด้อจ้ะ บ่
ไม่สู้เฮ้ยเขากินน้ำ
ทายบ่รู้เรื่อง
อืม ปิดฝาไว้
โอ้ย แล้วแต่ผู้มักหรอกรสชาติเหมือนจะ
อืม
เหมือนสาโทก็ไม่ใช่
อืม
กลิ่
สาเกสาเก
นหอมหอมเหมือนแป้งหมักขนมเส้นนิดนิดเหมือนสาโทนิดนิด รสชาติ หวานหวานฝืนฝืน
อืม มันหวานมันฟื้นยังไงหนู
ฝืนจังใดบุ มันบอกไม่ถูกเนาะ
อืมมันก็มีดีกรีของมันน่ะคล้ายๆกับสาเกแหละสาเกแหละสาเกคล้ายๆเลยล่ะ
เป็นเพราะมันมีแกบนี่เขาหมักไอ้ข้าวนะตำข้าวดิบหมักด้วยนะพี่ตำข้าวดิบให้เป็นเหมือนแกบ
ตำเขาเออตำเขา เออ เออ
เนี่ยเพราะว่าแกบเนี่ยมันไม่ใช่แกบนะพี่น้องมันเขาตำเอาข้าว
ตำ เขาเลยตำเขาเออ
ไปแช่น้ำ
เออ
เสร็จแล้วก็มาตำ แล้วก็หมักนะคิดว่าเดี๋ยวนี้เห็นบ่เห็นบ่
อืม
เห็นเนาะเขาอันนี้เปลือกพี่น้อง เติมน้ำลงไปเอาหลอดเจาะเข้าไปใต้แล้วก็กินพี่น้องเหมือนเขาดูดออกจากแกบนั่นแหละ ข้าวหมักเนี่ยทำไมเขาไม่หมักเหมือนข้าวหมากเนาะข้าวหมักเป็นข้าว เปลือกแช่น้ำเสร็จแล้วก็ไปตำแล้วก็หมักไปเลยนะหมักเหมือนข้าวสารน่ะแต่ไม่ใช่ข้าวสารโดยตรงนะ เป็นข้าวสารที่แช่น้ำหมักออกจากเปลือก เนาะรู้ท่าทาง เอาพี่น้องจ้า
เอาพอเนาะ
เห็นมันแปลกดีแบบว่าเอาคือเอาปูนโบกจังสี่คนที่เอาหลอดเจาะกินจังใดก็เลยถ่ายมาเบิ่ง <laughs> แค่นี้แหละพี่น้องจ้า
ส่วนจะเอาปูนออกได้
ไปเที่ยวนครพนม
หันหาวิธีเฮ็ดจนว่า
ไปเที่ยวนครพนมมาก็เลยซื้อมาเอ้าคือว่ามัน
ช้างไทยวิธีดื่มนะแกะฝาออกนะแล้วเสียบหลอด
เอาซะ
ทั้งสองหลอดจนถึงก้นไห
แกะฝาออกอย่าว่าฝาเถอะพี่น้อง
แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป2 ขวด
โบกปูนแบบ
แล้วดื่มได้เลย
แข็งหรือว่าเปิดฝา
เติมเรื่อยๆจนกว่ารสจะจืดว่าซั่นว่า
เอาแค่นี้ละจ้าแล้วเอามาฝากกันแค่นี้ละบ่เคยเห็นคือกันเลยจ้าพี่น้องจ้าไปเที่ยวมาเลยซื้อมาน้ำทาง โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ เนี่ยเธอจะไปหน้าต่อ <laughs> โอ้
โอ้ ปก